ลัคนาราศีพิจิกนะครับในเดือนตุลาคมนี้มีดาวย้ายส่งผลกับคุณทั้งหมดสี่ดวงด้วยกันครับแล้วก็มีดาวใหญ่ที่หมอดูทุกสำนักจะต้องพูดถึงนะครับก็คือราหูนั่นเองครับสำหรับดาวดวงแรกนะครับที่ย้ายเข้ามาส่งผลกับคุณนะครับก็คือดาวอังคารหมายเลขสามครับดาวอังคารหมายเลขสามนะครับย้ายเข้ามาในตำแหน่งหกนาฬิกาครับส่งผลตั้งแต่วันที่สามตุลาคมไปจนถึงวันที่สิบห้าพฤศจิกายนนะครับตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งความเสียหายนะครับก็เลขสามเนี่ยหมายถึงเรื่องการทำอะไรแบบไม่ได้คิดนะครับแล้วก็เป็นความกล้าขยันลงมือทำนะครับรวดเร็วนะครับรักเพื่อนพ้องลุยนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเข้ามาในตำแหน่งความเสียหายเนี่ยครั้งนี้มันไม่ดีแล้วสิครับบางครั้งบางทีเนี่ยการที่เรารีบทำอะไรอย่างรวดเร็วตัดสินใจเร็วเป็นเรื่องดีนะครับแปลว่าเราทำก่อนคนอื่นใช่ไหมครับแต่เวลาดาวมันเข้าตำแหน่งที่ไม่ดีเนี่ยการตัดสินใจรวดเร็วในครั้งนี้เนี่ยทำให้เกิดความเสียหายขึ้นกับตัวคุณเองนั่นเองครับแล้วก็ถ้าคุณใจร้อนวู่วามนะครับความเสียหายก็จะยิ่งใหญ่ขึ้นนะครับหมายถึงว่ารุนแรงขึ้นมีความเสียหายที่มากขึ้นนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำนะครับในช่วงเดือนกว่าๆนี้ก็ใจเย็นสักนิดนึงหาคนมาช่วยคิดอย่าเพิ่งเริ่มทำถ้าเกิดจะทำอะไรนะครับปรึกษาหน่อยหาคนเป็นที่ปรึกษาสักนิดหนึ่งนะครับทีนี้รายละเอียดความรุนแรงเนี่ยอาจมากขึ้นได้หรือลดลงได้นะครับขึ้นอยู่กับว่าคุณมีดาวจริงในตำแหน่งหกนาฬิกาเป็นดาวอะไรครับถ้าคุณมีดาวจริงในตำแหน่งหกนาฬิกานะครับเป็นดาวศัตรูนะครับคู่ศัตรูมันก็รุนแรงขึ้นนะครับถ้าคุณมีดาวจริงในตำแหน่งหกนาฬิกาเป็นดาวคู่มิตรอ่ามันก็เบาบางลงนะครับทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าเรามีดาวจริงเป็นเลขอะไรแล้วมาเจอกับหมายเลขสามนะครับก็ต้องใช้ ไลน์ ซินแสบาร์โค้ดชีวิตนะครับเพิ่มเพื่อนทาง ไลน์ แอท ซินแส แซด ไอ เอ็น แซด เอ อี ครับจากนั้นกดที่ปุ่มผูกดวงนะครับใส่วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดที่เกิดแค่นั้นเองครับแล้วก็ใส่โค้ดที่เห็นอยู่บนหน้าจอนี้เพื่อที่จะเริ่มต้นดูบาร์โค้ดชีวิตของคุณได้ฟรีนะครับว่ามีดาวอะไรในตำแหน่งไหนนะครับโอเคถ้าคุณรู้แล้วนะครับเรามาดูว่าตำแหน่งไหนเป็นคู่ศัตรูตำแหน่งอะไรดาวอะไรเป็นคู่มิตรนะครับคู่ศัตรูของหมายเลขสามเนี่ยคือหมายเลขหนึ่งดาวอาทิตย์ครับถ้าคุณมีเลขหนึ่งอยู่ในตำแหน่งหกนาฬิกาด้านในนะครับสามจะเดินมาเจอกับหนึ่งนะครับแปลว่าคุณก็อาจจะเกิดความเสียหายที่รุนแรงครับเพราะว่าหนึ่ง สามแปลว่าคู่ทะเลาะเบาะแหวงคู่ซวยอยู่แล้วนะครับส่วนถ้าคุณมีเลขหกในตำแหน่งหกนาฬิกานะครับสามมาเจอกับหกแบบนี้ความรุนแรงก็ลดลงนะครับเพราะว่ามันเป็นดาวคู่มิตรกันนะครับอย่างน้อยมีเพื่อนมาช่วยมีเพื่อนมาไกล่เกลี่ยมีเพื่อนมาทำให้มันจากหนักกลายเป็นเบาจากทุเลาเป็นหายอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่คุณจะได้ทราบนะครับที่มาที่ไปนะครับการฟังดวงเนี่ยเรากำลังฟังสิ่งที่เอามาใช้ในการวางแผนชีวิตนะครับเราไม่ได้ฟังเพื่อความบันเทิงอย่างเดียวครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรรู้สักนิดนึงนะครับว่าดวงเราเนี่ยแตกต่างกันอย่างไรในแต่ละคนนะครับแล้วจุดที่ทำให้ดวงเราแตกต่างกันคืออะไรซึ่งในที่นี้ก็คือดาวจริงของแต่ละคนที่ไม่เหมือนกันนั่นเองครับดาวดวงต่อไปดวงที่สองนะครับที่ย้ายและส่งผลในเดือนตุลาคมนี้ก็คือดาวพุธหมายเลขสี่ครับย้ายเข้ามาในตำแหน่งหกนาฬิกาเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็อยู่ตั้งแต่วันที่สิบห้าตุลาคมครับไปจนถึงวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับก็ส่งผลกับความเสียหายในชีวิตของคุณนะครับเลขสี่เนี่ยหมายถึงการพูดครับหมายถึงวาจาหมายถึงโอกาสใหม่ๆหมายถึง ความสัมพันธ์มนุษยสัมพันธ์นะครับเพราะฉะนั้นความเสียหายในครั้งนี้มันมีต้นเหตุมาจากคำพูดของเรานั่นเองครับงั้นถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราแก้ที่ต้นเหตุทำยังไงครับเงียบสิครับสงบปากสงบคำพูดเท่าที่จำเป็นนะครับเพราะว่าพูดอะไรไปบางทีพูดแบบไม่ได้ทันคิดนะครับเพราะว่าเจอสามก่อนหน้านี้แล้วมาเจอสี่ต่อนะครับคือไม่คิดแน่นอนอ่ะแล้วดันพูดแรงด้วยสินะครับเราพูดเล่นแต่เขาฟังเขาไม่เล่นด้วยนะครับก็จะเกิดปัญหาได้นะครับทีนี้ถ้ามันจะรุนแรงน้อยลงเนี่ยก็คือภาวนาให้คุณมีดาวจริงอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับเป็นเลขสองครับเพราะว่าสี่เจอสองเนี่ยคำพูดจะเบาลงซอฟลงนะครับแล้วก็มีเสน่ห์มากขึ้นนะแต่ถ้าเกิดสมมุติว่ามีเลขแปดอยู่ในช่องนี้นะครับโอ้โห เละครับเพราะว่าอะไรครับสี่จะมาเจอกับแปดนะครับเป็นคู่พลิกแพลงนะครับชื่อคู่เนี่ยฟังดูไม่น่ากลัวนะครับแต่ความหมายจริงๆเนี่ยก็คือผิดนัดผิดสัญญาคดีความทะเลาะเบาะแว้งนะครับแล้วก่อนหน้านี้เจอสามด้วยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมันก็จะกลายเป็นสามแปด สี่แปดแบบนี้นะครับโอ้โหพูดอะไรไม่ทันคิดนะครับเขาเรียกว่าปากรั่วนะครับรั่วแล้วก็ซวยอีกต่างหากนะอันนี้ต้องระวังให้ดีนั่นเองนะครับต่อไปนะครับเลขแปดครับหรือว่าราหูนะครับก็จะย้ายเข้ามาในตำแหน่งหนึ่งนาฬิกานะครับราหูเนี่ยเวลาย้ายทีเนี่ยอยู่ในแต่ละตำแหน่งเนี่ยนานถึงหนึ่งปีครึ่งเลยนะครับครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันครับย้ายเข้ามาตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับไปจนถึงวันที่ห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับอยู่ในตำแหน่งนี้หนึ่งปีครึ่งห้าร้อยสี่สิบห้าวันครับตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งบริวารครับเลขแปดราหูเนี่ยหมายถึงความฉลาดแพรวๆเก่งนอกตำรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเข้ามาในตำแหน่งบริวารก็อาจจะมีได้ลูกน้องที่เก่งๆมาช่วยงานนะครับบุตรหลานบริวารมีความฉลาดมากขึ้นนะครับแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีอย่างที่เราคาดไม่ถึงครับสามารถทำงานยากๆทำงานแปลกๆได้นะครับเช่นเราไปแกล้งให้เขาทำงานที่เราไม่เคยมอบหมายมาก่อนนะครับหรือเขาไม่น่าจะมีประสบการณ์มาก่อนอย่างเงี้ยแต่เขาก็ดันกลับทำได้ดีนะครับด้วยอิทธิพลของราหูนั่นเองนะครับนะแล้วก็ระวังเรื่องของการไปเกี่ยวข้องกับอบายมุขนะครับเพราะว่าเลขแปดเนี่ยมันก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของอบายมุขนะอันนี้ต้องระวังสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับแปดเองก็มีคู่มิตรและคู่ศัตรูเช่นเดียวกันนะครับนะคู่มิตรของหมายเลขแปดเนี่ยคือหมายเลขเจ็ดนะครับก็คือแปดเจ็ดเจ็ดแปดก็เป็นว่ายิ่งใหญ่นะมีอิทธิพลนะครับมีลูกน้องบริวารมากขึ้นเยอะขึ้นนั่นเองนะครับส่วนคู่ศัตรูนะครับของหมายเลขแปดนะครับก็คือหมายเลขสี่นะครับถ้าแปดเจอสี่อย่างเงี้ยก็คือไม่ดีนะครับอันนี้คือมีปัญหาขัดแย้งกันนะครับมีการตกลงกันไม่ได้มีการทะเลาะกันระหว่างคุณกับบริวารนะครับก็ขอให้อย่ารุนแรงแล้วกันนะครับเพราะว่าผมกังวลเพราะว่ามันอาจจะรุนแรงได้เพราะมันอยู่นานถึงหนึ่งปีครึ่งนะครับในรอบหนึ่งปีครึ่งเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาวันใดวันหนึ่งได้มันระยะเวลามันนานนะครับมันมีเวลาเล่นงานคุณได้คุณอาจจะป้องกันได้เดือนนึงสองเดือนสามเดือนแต่คุณต้องป้องกันให้เหนียวแน่นนะให้มันอยู่ตลอดหนึ่งปีครึ่งให้ได้นะครับดาวดวงต่อไปนะครับก็คือดาวอาทิตย์ครับหมายเลขหนึ่งครับย้ายเข้ามาในตำแหน่งหกนาฬิกาครับส่งผลตั้งแต่วันที่สิบแปดตุลาคมครับไปจนถึงวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนนะครับตำแหน่งนี้ก็ ยังคงเป็นตำแหน่งเดิมนะครับคือความเสียหายนั่นเองครับดาวอาทิตย์จะอยู่ในแต่ละตำแหน่งยาวนานประมาณสามสิบวันนะครับแล้วก็มีการย้ายสม่ำเสมอทุกเดือนประมาณกลางเดือนนั่นเองครับอาทิตย์หมายถึงความโดดเด่นครับเพราะว่าอาทิตย์ขึ้นแล้วเนี่ยจะมองไม่เห็นดาวดวงอื่นนอกจากดวงอาทิตย์ดวงเดียวเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นผู้นำมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นนะแล้วก็เป็นการตัดสินใจที่เด็ดขาดนะครับมีความเป็นผู้นำนะความเสียหายในครั้งนี้เนี่ยมันมาจากการที่คุณเนี่ยช่วยใครแล้วเนี่ยคนเขาไม่สำนึกรู้บุญคุณคุณครับนะดาวอาทิตย์เข้าความเสียหายแปลว่าความโดดเด่นนี้ไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์นะครับแต่ว่ามันก่อให้เกิดความเสียหายอีกต่างหากนะครับเผลอๆอาจจะโดนหักหลังด้วยนะครับหรือมีอะไรที่ต้องปิดบังซ่อนเร้นนะครับหรือมีการทำผิดกฎผิดระเบียบเกิดขึ้นนะครับคุณก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับอาทิตย์ก็มีมิตรและศัตรูเช่นเดียวกันครับมิตรของอาทิตย์ก็คือพฤหัสหมายเลขห้านะครับหนึ่งเจอห้านะครับความเสียหายในครั้งนี้อาจจะเกิดจากผู้ใหญ่นะครับถึงแม้ว่าจะมีผู้ใหญ่มาช่วยเหลือสนับสนุนได้นะครับแต่ก็อาจจะมีความเสียหายที่มาจากผู้ใหญ่เองนั่นแหละครับที่ทำให้เกิดเรื่องขึ้นนะครับส่วนถ้าเกิดหนึ่งเจอกับสามนะครับมีสามอยู่ในตำแหน่งหกนาฬิกานี้นะครับก็จะแปลว่าหนึ่งเจอสามอย่างเงี้ยไม่ดีเลยนะครับเป็นคู่ศัตรูกันนะครับก็ความเสียหายก็รุนแรงเท่าทวีคูณนั่นเองครับก็ขอให้คุณตั้งสติตั้งรับมีความไม่ประมาทตลอดเวลานะครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นดาวที่ย้ายในเดือนตุลาคมนี้นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกที่ยังไม่รู้ดาวจริงของตัวเองนะครับเน้นย้ำนะครับออกจากคลิปนี้นะครับไปที่ ไลน์ ครับแล้วก็เพิ่มเพื่อนทาง ไลน์ ใส่ แอท ซินแสนะครับ Z I N Z A E นะครับเพื่อที่คุณจะได้เริ่มต้นใช้ ไลน์ ซินแสบาร์โค้ดชีวิตครับใส่วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดที่เกิดเท่านั้นครับแล้วก็ใส่โค้ดที่เห็นอยู่บนหน้าจอนี้เพื่อเริ่มต้นรับรู้รับทราบบาร์โค้ดชีวิตของตัวเองครับคุณไม่ต้องกังวลนะครับระบบไม่มีการตัดเงินอัตโนมัติครับเพราะว่าไม่มีการใส่ชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์อีเมลบัตรเครดิตบัตรประชาชนชื่อเล่นไม่มีเลยครับไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคุณเป็นใครนะครับใช้ได้อย่างสบายใจหายห่วงครับซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ได้สติแชร์ได้สตางค์ครับ
ซินแสบาร์โค้ดชีวิตแอปพลิเคชันที่จะช่วยให้คุณมีสติมากขึ้น ด้วยศาสตร์แห่งดวงดาว บวกกับเลขประจำตัวของแต่ละบุคคล ซึ่งทุกคนจะมีเลขที่ไม่ซ้ำกัน ระบบจะทำการแจ้งเตือนผ่านไลน์บอกเล่าเรื่องราวผ่านบาร์โค้ดชีวิตที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะสั้นหรือยาว พร้อมคำแนะนำจากซินแส เพื่อให้คุณสามารถแก้ไข ป้องกัน ตั้งรับ และวางแผนชีวิตได้อย่างมีสติด้วยความไม่ประมาท ซินแสบาร์โค้ดชีวิตเชื่อถือได้หรือไม่ ซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ข้อมูลทางด้านโหราศาสตร์จากสถิติกว่า สิบ ปี เพื่อใช้ในการประมวลผลบาร์โค้ดชีวิตแบบเฉพาะบุคคล เมื่อเกิดปฏิกิริยากับตัวเลขในบาร์โค้ดชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตจะทำการแจ้งเตือนสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตปลอดภัยมากน้อยแค่ไหน ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะไม่ต้องกรอกข้อมูลส่วนตัว บัตรประชาชน หรือบัญชีธนาคาร จึงมีความปลอดภัยสูง และมีความเป็นส่วนตัว ขั้นตอนการใช้งาน เพียงแค่เปิดแอปพลิเคชัน ไลน์ ไปที่เพิ่มเพื่อน แอดไลน์ เมื่อเข้าสู่หน้า ไลน์ ซินแสบาร์โค้ดชีวิต แล้วคลิกลงทะเบียนใช้งานครั้งแรก เพื่อทำการสมัครสมาชิก วิธีการสมัครง่ายๆ เมื่อเข้าสู่หน้าสมาชิกแล้ว ให้กรอกข้อมูล วัน เดือน ปีเกิด ที่สำคัญต้องกรอกเวลาเกิดให้ตรง หรือใกล้เคียงมากที่สุด เพื่อให้การคำนวณบาร์โค้ดชีวิตของคุณแม่นยำ หากมีโค้ดเชิญ กรอกโค้ดซินแสที่ได้รับ เพื่อทดลองใช้งานฟรี สามสิบ วัน เพียงเท่านี้คุณก็สามารถใช้งานซินแสบาร์โค้ดชีวิต พร้อมอ่านบทวิเคราะห์ต่างๆภายในแอป หลังมีการแจ้งเตือนดาวย้าย แอดเลยเพื่อทดลองใช้งานฟรี สามสิบ วัน ซินแสบาร์โค้ดชีวิตให้คุณมีสติไปกับเรา